เป็นอาหารหลักของมนุษย์ครับข้าว ไม่ว่าที่ภาคไหนๆครับก็มีการปลูกข้าวกันนะครับทุกภาค สมัยก่อนก็ปลูกไว้กินเองนะครับทุกวันนี้ก็ เอ่อปลูกขายครับ ขายให้กับคนที่ไม่ได้ทำนา คนที่เขาไม่ได้ ทำนากินครับ มีพ่อค้าคนกลางมารับซื้อลงสีนะครับเอาไป แปรรูปออกมาเป็นข้าวสารนะครับก็ไปแจกจ่ายขายให้กับพวก ในเมืองนะครับที่เขาไม่ได้ทำนาครับผม เขาเรียกว่าเป็นกระดูกสันหลังของชาติครับชาวนา ไม่ได้ทำเฉพาะ ให้กับ ตัวเองกินเพียงคนเดียวครับให้กับ หลายๆคนที่ ไม่ได้ทำข้าวครับไว้กินนะครับ ถึงแม้กระนั้นนะครับ ข้าวก็ยังราคาถูกนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าต่างประเทศที่อยู่ข้างๆเราเนี่ยเขาก็ทำนาเหมือนกันครับ เวียดนามลาว กัมพูชานะครับต่างๆทุกประเทศแหละครับก็ทำนากันทุกประเทศแหละ มีคนทำแล้วก็มีคน ขายครับ ต่างประเทศประเทศบางประเทศข้าวถูกกว่าบ้านเรานะครับมันก็เลย ยากต่อการที่จะ ทำให้ราคาข้าวนี่สูงขึ้นได้นะครับ รัฐบาลไหนที่มา ทำเป็น นโยบายรับซื้อข้าวนะครับ รับซื้อข้าวเองจากเกษตรกรนะครับประกันราคาข้าว ก็คือ รัฐบาลรับซื้อเองนะครับปีนั้นก็จะดีหน่อยครับ ตั้งราคาขึ้นมาแล้วก็ซื้อเองนะครับ ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง ซื้อเองราคาก็ดีหน่อย พอซื้อแล้วก็เอาไป ส่งออกหรือว่าแปรรูปขายเฉพาะในประเทศเราบ้างนะครับต่างส่งออกบ้างนะครับก็จะดีครับ ถ้าเปรียบเทียบนะครับ คนที่ทำนาเนี่ยบ้านผมเนี่ย เอ่อ คิดเป็นรายคนนะครับ คิดเป็นรายคนเนี่ย เพราะว่าบ้านผมเนี่ย คนที่ว่าเขาทำนากันเนี่ย เขายังได้ซื้อข้าวกินนะ ยังได้ซื้อข้าวกินนี่พี่น้อง คนบ้านนอก คือยังหมู่เฮาเนี่ยครับ ยังผมนี่ยังได้ซื้อข้าวกินนะครับ ข้าวบ่พอนะครับ ข้าวบ่มุมปีครับ ได้ซื้อกินอยู่คือเก่า และคนอื่นๆล่ะ คนอื่นๆที่เขาไม่ได้ทำนาเลยล่ะ เขาก็ต้องได้ซื้อกินทั้งหมดเลยครับ ผมก็งึดอยู่ว่าข้าว ข้าวมันล้นตลาดได้จั่งใดครับ คนที่ทำนาเนี่ยมันน้อยกว่าคนที่ คนที่ไม่ทำนาเลยอยู่แล้วครับ น้อยกว่าอยู่แล้ว ชาวนา ชาวนาที่แท้จริงนี่มีอยู่บ่ บ่หลายดอกครับ ถืกพ่อค้าคนกลางนะครับ กดราคา ก็เลยเป็นจั่งซี้แหละครับ เพราะว่าเวลาออกก็ออกพร้อมกันนะครับ ข้าวนี่ ถ้าสมมติว่ารัฐบาลไหนที่เขาออกมาอุ้มราคาข้าว เอาไว้เป็นราคา ตั้งราคามาให้เกษตรกรอยู่ได้ แล้วก็ตั้งราคามาแล้วก็ซื้อเลย รัฐบาลจะเป็นคนจัดขายให้นะครับ เป็นคนจัดส่งออกนะครับ ขายในประเทศด้วย แล้วก็ในต่างประเทศด้วยครับ จะดีเลยครับ อ่า มันจะดีมากๆเลย เป็นผลดีต่อเกษตรกรครับ ชาวไร่ชาวนา ซื้อข้าวกินโคตรถูกเลย อืม บางคนก็คิดแบบนี้แหละครับ คิดคือผมนี่แหละ ซื้อข้าวกินมันถูกๆหนึ่ง ถุงหนึ่งถุงละพันสองครับ ถุงละพันสอง ข้าวสารนี่ครับ ถุงละพันสองนะครับ กินได้บักโดนนี่พี่น้อง พันสองน่ะ กินได้บักโดนครับ ครอบครัวบ้านผมเรือนผมเนี่ย มีอยู่ห้าหกคนนี่ครับ กินได้อยู่เป็นเดือนครับ อย่างอื่นแพงเบิดครับ กับข้าวนี่แพง แต่ว่ากับ แต่ว่าข้าวน่ะมันบ่แพงครับ หลายๆคนก็บ่อยากเฮ็ดนาก็ญ้อนว่าข้าวถูกนะครับ ข้าวถูก ซื้อกินเองดีกว่า ซื้อกินเอาดีกว่า ก็คิดแบบนี้หลายแล้วครับเดี๋ยวนี้ เสี่ยวกำธรทำอะไรครับ จะเก็บข้างต้นไม้ครับ ทุกวันนี้คูโบต้าเขามี โปรนะครับ เป็นเจ้าของกันได้ง่ายๆ จอดยัง เฒ่าแก่กำลังมันครับ กำลังเกี่ยวมันกำลังเกี่ยวมัน
มันหนักมันเป็นตมออกเขาออกวะ
เอามาเทก่อนเอามาเทก่อนมันหนัก เอามาเทก่อน
มีแต่น้ำในฟังทางนี่
อะไรบ่ ได้อยู่ดอกเอาเทก่อนมันหนักเอาไป เบียดไปอันน่ะ ให้มันเบาไปเรื่อยเพราะว่ามันเป็น โดน เป็นโดนครับ
ตอนนี้ปู
ไอ้หันไปทางหลังอีก ได้ลากสอบของมาเรียกไปทางไหนฮะ หัน ว่าสิไปทางหลัง
ลาก
บ่ต้องเร่งแห้งกันเลย
ตำลงอีก ตำลงอีกมันตั้งพื้น
มันตามปานเหนียวจิลากออกจังไดนี่
บ่เร่งแห้งอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาจิลากออก
เออบ่ต้องเร่งแห้ง
มันทันอยู่ดอกแต่รถสีไหลเร็ว แต่รถสีไหลเร็วได้ หนักดีปะ ฮะ หนักดีปะ
บ่เหลือ <laughs>
เพื่อค่าโคตรแล้ว ไม่ต้องพูดถึงเลย เรื่องหยา หยาไรปะนี่
สาบ่
นะครับ
มันเป็นสาบ่อยู่หั่น
พูดนะมุ่งแม่นว่าจะพูดแล้ว
มันบ่เป็นไร่นาเนาะมันเป็นไร่เดียวเลย อ่ะขี้ตมเลิกเด้เนี่ย โอ้ ขับง่ายส่ำแมคโครบ่เดี๋ยวนี้
หือ
มันขับง่ายส่ำแมคโครบ่
บ่รู้คือกัน
ฮะ
หัวก็ขับเป็นมื้อเช้าเนาะ
ฮะ
หัวก็ขับเป็นมื้อเช้า
เอาหมู่บ้านนี่เฮ็ดหยังอยู่หมู่บ้าน
มื้อวานก็เบิ่งเขาแหม
เออ เดินหน้าถอยหลังยกขึ้นยกลงนั่นล่ะ ขับบ่ยากหรอก มันคือบ่ตั้งไปอาลาดไปทางพู้นเด้อ
จัก
ฮะ
เฮ็ดแนวใด
ตั้งไว้นี่พูด อาลาดอาลาดไปพู้น
หิวน้ำแล้ววะเพื่อน น้ำแล้ว
อ่ะโอเคครับ คลิปนี้ก็ พาพี่น้องมาชมรถใหม่เสี่ยกำธรครับ ของใหม่ของใหม่ ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ